บ่งบอกว่ารักแล้วก็รอคอยขนาดไหนเนี่ย
ใช่
ค่ะ
ถูกต้อง
เยอะมากๆพวกเธอก็ลองอ่านดูแล้วกัน
ถูกต้องอ่านได้เลยนะครับ
เห็นไหมเพลงนิวจิ๋วเพราะ
ค่ะ
อืม
มากคุ้มกับการรอคอยเขา
ใช่
ขอบคุณค่ะ
รอตั้งห้าปีว่ะ
แต่ถ้าเกิด
คิดถึงทั้งสองนางมากๆค่ะ
อืม
ค่ะ
รอคอยนานที่สุดในชีวิต
อื
โอ้โ
จาก
ม
ฮ
ท่านผู้หญิงคุณหญิงคุณนายคุณหนู
อืม
โอ้โฮ
ผู้ระหงนะจ๊ะ
ยศยิ่งใหญ่มากอะ
เออยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยศยิ่งใหญ่เกริกไกลเกรีย
ยินดีค่ะ
<laughs> กราบ
ถูก
งมาก
ขอบพระคุณค่ะ <chuckles>
นะครับแล้วถ้าเกิดพี่นิวพี่จิ๋วอ่านแล้วงงว่าทำไมเนื้อเพลงถูกเปลี่ยนไปนะครับ
อืม
วันนี้ประเด็นของเราคืออย่าเอาอะไรมาลงที่ฉันคนก็จะ
อืม
เออ
คิดมานะแล้วเราก็จะอ่านเป็นทำนองกัน
อ๋
แล้วก็ให้คุณผู้ฟังได้
เออ
อ
ทราบกันไป
อย่าเอาณเดชน์มาลงที่ฉันโอ้ยแค่นี้ก็เยอะทั้งหมากบอยเยอะละ
เออ
จากโจ๊ะพรึมๆว่างั้นว่ะเออ
โจต้องหลับแล้วตอนนี้ ไปนอนเถอะ อืมไม่ได้ไล่นะ
<laughs> พักผ่อนแล้วให้พักผ่อน
แต่อยากให้พักผ่อนเยอะๆ เพราะบางทีสมองโจก็เบลอได้
เออ
นะครับอ่ะแล้วตอนนี้ Ladies and gentlemen คุณนิวคุณจิ๋วได้พร้อมแล้ว กับการจะโชว์คนเจ้าน้ำตาในเวอร์ชันล่าสุด
เออเออโอ้โอ้โอ้อาถ่ายทำก่อน
โอ๊ยโอ๊ยอ่าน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 ต้องอ่านต้องอัดเสียงต้องอัดเสียงดิ
โอ้ อาต้องเปิดทำก่อน
จริงจังนะคะ จริงจัง
เออใช่ใช่ใช่
จริงจังเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะพี่เอ
อืม
เออ
อ แน่
เออเดี๋ยวอ่ะ
ตั้งใจกันมากเลย
จริงๆ เอามา
<laughs> เริ่ม
พร้อมไหมครับ หนึ่ง สอง
เออเออก็เอาเอาเอาไปก่อนเออไปก่อนเดี๋ยวฉันอันอื่นไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปก่อนไปก่อนเอาไปก่อนไปก่อน
อะไรอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่ไม่เดี๋ยวเราอ่านกันแล้วเราเรา
ป่าป่าทางเราต้องลบบางอย่างออก
<laughs> เมมเต็มงี้เหรอ
ไม่ได้ส่งกับเต็มเออเออส่งมาให้ส่งมาให้
เมมเต็มระบูช้าเหรอ อ่ะหนึ่งสองไป
บอกตัวเองทุกวัน
ทุกวั
ให้หันไปทางอื่น
น Yeah yeah
เวลาที่เขานั้นเข้ามา
yeah Oh
บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา
No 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 Oh
อย่าเสียดายเวลา
อย่าเสียดายเวลา
อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม
โอ้ my god bravo ไม่ไหวแล้วอ่ะนี่คือความที่สุดป่ะ เดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวกัน stop
ขอวิชาจากอาตุ๋ยต่อค่ะ
อ่ะโอเค
อ๋อเออเออ
ผม stop แล้วนะ แล้วผมจะไปฝึกแล้วเดี๋ยวเราจะส่งเสียงหากัน
นี่นี่เห็นไหม
อยากฟังคนเจ้าน้ำตาเวอร์ชันลูลาครับอาตุย
อ่ะ
เวลาที่นั้น
อาตุ๋ยค่ะ
เอาย่างเอาย่าง
จัดเลยค่ะ
อ่ะพี่ลูลาวันนี้เอาเอาจะเป็นใครก่อน
เดี๋ยวคุณอาจะหนู ไม่ก็เป็นอาก่อนสอนก่อนเรื่องของลูลาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้อยู่แล้วเออบอกบอกในเมื่อกี้ร้องบอกตัวเองทุกวันให้หันไปทางอื่นอีกสิหนูว่าเอาก่อน
อ่ะเป็นอาตุยอ่ะ อ่า
บอกตัวเองทุกวันให้หันไปทางอื่น
อะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม
จะหันไหมล่ะ
เราต้องทำยังไงเขาจะให้หันไปทางอื่น
แล้วก็คือแบบคือมันคือ คือคือเราเนี่ยนะเป็นคนบอกตัวเราเองว่าให้เราหันไปทางอื่น
ใช่ อ๋อคือเออแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะไหนหนึ่งสอง
เราก็ต้องบอกให้มันหนักแน่นด้วย
อ่ะหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็ต้องนุ่มนวลแล้วก็เพราะ
สอง
โอเค
อืมแล้วก็
หนึ่งสอง
เมื่อกี้มีเพี้ยนนิดๆต้องให้ตรงตรงแบบนี้อืม
อ่าฮะ
อ่ะไป
แล้วก็เมื่อกี้ก็ไม่ตรงบีท
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้ว beat ล่ะมันไม่
ด้วยนิดนึงค่อน
on beat ใช่ไหม
เพราะนั้นเพราะนั้นว่าหนูต้องให้จังหวะตัวเองด้วยการตีมือหรือว่าหนูแอบตีขา
อ่าโอเค
เออเออ
อันนี้ตีให้เห็นชัดเจนไปเลย
เออ
โอเค
พร้อมไหมครับ
อืม
ไป
บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื
อัน่นั้น
น ในวันที่เขานั้นเข้ามา
มามามา
บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิ
อาตุ๋ยพุทธชาติครับ
ม พอท้ายต้องจบอลังการ
คือเนื้อออกไหม
ของหนู จากเดิมมันไม่อลังการไม่
เนาะ
อืม
เปลี่ยนจากเดิม
จาก
อันนี้อลังการ
มันจะอลังการกว่า
ใช่คือ
จากเดิมมันไม่อลังการ
อ่า
มันต้องจากเดิ
จากเด
โอเคิ
มเพราะว่าเสียงแน่นมันก็จะทำให้แบบเออความอลังการมันยังคงอยู่
ม
อืม
เยอะขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช
เด
ไหมคะ
่
ิม
จากเด
เทคนิคิ
ม
เทคนิคง่ายๆ
chest note เลยใช่ไหมคะ
ใช
โอ้
่
เออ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 
เชเชดแปลว่าอะไรอ่ะ
ฮะ ก็คือ
หน้าผากเหรอ
ไม่ใช่คือ
เชดแปลว่าอะไร
คือเช็ดโน้ต
อ๋อก็คือลองให้มันสะอาดขึ้น
เออ ให้มันสะอาดให้เคลียร์เคลียร์หน่อย
จากเดิมอืมอันนี้ยังมีเสียงพล่าบ้างเพราะไม่ค่อยสบายต้องลองให้คลีนให้สะอาดเพราะเราเช็ดโน้ต
เออ อืม อืม
เช็ดโน้ต
อืม
yeah
อืมโอเคอันไหนพี่ลูลาว่าไงครับ
อืม
เอาอย่าง
หากเธอเออเออเออได้ได้
หนึ่งสองสาม
บอกเธอเองทุกวัน อันนี้รู้แล้วไม่เดินทางมาด้วย ไม่มาติดคิวเล่น กะลูกะล่า
อืม อูกูเลเล่
โอเล่
อูกูเลเล่
โอเล่เล่ไม่มาไม่มาวันนี้เวลาไม่มา
เออแม่เมาไม่ได้แม่เมาไม่ได้
ไม่มา บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่นในวันที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำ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 เลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่างนี้เออ
เออต้อง ต้องลองไม่ค่อย on beat ดีมีคเบ็ดเล็กๆเออ
เอออย่าให้เพื่อนคอรัสได้
ถูก
อย่า
อย่าเล่นก่อน
อย่าอย่า ทีมทีมคอรัสต้องงับไม่ทัน
อย่าให้เพื่อนตอด
อย่าให้คอรัสงับเราทัน
ทับไม่ได้ตอดไม่ได้ตอดไม่ได้
ตอด
อย่ามาตอดไม่
เพื่อนตอดไปได้
อย่า
เอา
อืม
มาตอด
เออ
นะครับอยากให้ฟังแล้วก็จำไปฝึกฝนด้วย
ค่
ค่ะ
เพราะว่า
นะหนูนะ
ะ
อาตุ๋ยคือเป็นเป็นเจ้าจริงๆ
เป็นเทคนิคที่ นะ
ถูกนะ
ค่ะ
อืม
หนูและและหนูจะประทับใจคนทุกคนจะเขาจะประทับใจกว่านี้เพราะนี่คุณอาอ่านให้หนูฟังนะ
ค่ะ
ใช่
เคยไปฟังพี่นิวพี่จิ๋วร้องที่ผับ ขนลุกเลยค่ะ
อืม
เพราะแอร์ที่ร้าน หนาวหนาว
เดี๋ยวพี่จะบอกนะที่ร้าน
จากเจ๊เพิร์สระเบิดลง
เออ ไม่ใช่สิ มันเพราะส
มันเพราะนางให้ตลกนางให้ตลกเพราะว่าอาก็ขนลุกเหมือนกันที่จะร้องไห้พูดจริงแล้วนี่บอกว่าอะไรนะดิฉันว่าให้นิวจิ๋วเป็นอาจารย์สอนคุณอาน่าจะเหมาะกว่านะคะ
ิมันเพราะมาก อืม
คุณคุณไม่ใช่คนในวงการเพลงคุณไม่รู้หรอก
คุณไม่รู้หรอก คุณไม่เข้าใจหรอก
คุณฟังไม่เป็น
อืม
อืม
ระดับเนี้ย
เออ
นี่คือพี่ตี่คือเรียกคุยตลอดนะ
อืม
ว่าจะให้ทำเทปแล้วก็เป็นครูเป็นคล้ายๆกับพี่โรด
อืม
อืม
อืม แต่ว่า
อืม
อาตุ๋ยเหรอคะ
อาตุ๋ยก็ไม่ว่างอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ทันคือสอนให้เฉพาะอารมณ์ดี
คิวแน่นอืม พี่ตี่ก็ตามตลอด
อืม
อืม
ให้เฉพาะเทคนิคเท่านั้นนะ
ใช
ใช่ไม่ใช่ตีไม่ใช่พี่ตีกฤษธรรมัสนะ
่
เป็นพี่ตีกระเทียม
<laughs> ป้าตี่อะเหรอ
ตามเออ
ตามไปกินที่ร้าน
ตามให้ไปกินข้าวเออ
เออไงนึกออกปะอืม นั่นแหละ
อุ้ย
อ่ะ แล้วแบ่งอัลบั้มนี้ทำเสร็จหรือยังครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เรียบร้อยค่ะ mix
เสร็จแล้วค่ะครบ
เรียบร้อย
แล้วเรียบร้อย
ครบหมดแล้ว
แบ่งกันร้องยังไงบ้าง
เออ
นอกจากการลองแล้วเหมือนเป็นการเหมือน test ย่อมๆนะพี่เนาะ
อืม
ว่าสิ่ง
อืม
มีหลักการอื่นอีกไหมในการแบ่งกันร้อง
ก็จะมีเพลงที่เป็นเดี่ยวแยกของเราจะมีหลายเพลงอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็เพลงที่เป็นของนิวก็จะเป็นมี sound แบบเซ็กซี่หน่อย
แล้วก็
อะไร
อืม
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างของจิ๋วเองเชื่อว่าคนก็อยากจะฟังในเรื่องของเอ่อเสียงร้องของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โชว์อืมโชว์พลังเสียง
แล้วก็จะมีเพลงที่โชว์เสียงร้องดนตรีไม่กลุไม่กวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 โอ้โห
เป็นดนตรีเบาๆไง
นางวางเมื่อไหร่อืม มันคลอคลอไปว่างั้นเหรอ
อ่า
ค่ะใช
เหรอเหร่อหนูแล้วแล้วแล้วอัลบั้มหนูวางเมื่อไหร่
ยี่สิบสี่กุมภาค่ะ
สิบสี่กุมภา
โอ้ย อีกตั้งนานแน่
อ๋อคุยอยู่ดีก็โมโหขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
โอ้โหเอาอีกฉันเข้าใจอารมณ์แล้วนะ
นี่ไงดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สอง
อ่า
แต่ถ้ามีให้โหลดมีหรือยัง
สอง มีเพลงนี้
ม
มีเพลงเดียว
ี
เพลงเดียว
อ่าเอาโหลดไปก่อนก็ยังดี
เฮ้ยโอเค ก็ฟังปลื้มปิ่มไปก่อน ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองสองแล้วกดโทรออกด้วย
อืม รหัส จำไว้นะว่านางเป็นศิลปินมาคู่
ถูก
ก็ต้องศูนย์ศูนย์แล้วก็สองสอง
ใช
ใช่
เป็นเลขสอง่จำไว้นะอืม
ถูกอืม
ก็หลังจากเพลงนี้เสร็จก็จะมีเพลงจิ๋วเป็นซิงเกิลต่อไปตามมาค่ะ
แล้วก็โหลดเพลงนาง
ครับ
ก็จะเป็นจิ๋วร้องนำแล้วก็นิวก็ประสาน
อืม
ตอดตอดค่อยตอดค่อย
สลับกันคอย
นิว
ตอด
ต่อ
มาตอด
ความลับบริษัทหรือให้ร้องหรือยังเนี่ย
เออ
ยังเหรอ
ลองได้ยังอะครับ
น่าจะ
ร้องได้ยังอ่ะ
พี่พีอาร์
นอกบ้านบอกหน่อย
ได้นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวกี่คำกี่
จริงเหรอ
เออ
คำพูดเป็นเลขมาเลย ฮะหกคำ
ฮุกได้ใช่ไหมได้ไหม
นิด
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 เดียว
เดียวเอาเท่าที่อ๋องเคยได้ฟัง
เดียว
อ่า
มาค่ะ
สามคำเหรอ
ปรากฏร้องมาอย่างนี้เราทำไงอะบอก
เออ
คือแค่
บอก
เป็น <laughs> ยังไม่ยังไม่จบคำเลยอะ
เมโลดี้ได้ไหมเนาะ
เออ
เนื้อยังไม่ไม่งอกได้ไหมเออ
มา
อ่า
เออได
ได้นะ
้
ดูแบบน่า
ได้
อ่
ค้นหา
ได
เก๋แล้วก็เออ
้แสนเก
า
เออเออดีดีดี
๋
จ้าจ้าจ้าดีดังดีดังจ้าจ้าจ้าดีดังดีดั จะจะดีดาวดีดาวดีดาวดาวจะดาวดีจ้าดีดาวดีดาว
อ
อื้อหือ
ประมาณนี้
โอื
ม
ต้บมือเร็วอ่ะตบมือแค่เนี้ยยังขนลุกได้เลยอ่ะ
อ่าจริง
แค่ จีเดเจเจเจแค่นั้นดี
เพลง
อืม
มากอ่ะ
จัดจัดเจ้า
จ้าเจ้า <laughs> จ้าเจ้า
ชื่อเพลงเหรอ
ชื่อเพลงจัดจัดเจ้าปรากฏซื้อซิงเกิลมาปล่อยซิงเกิลมาเป็นแบบนี้ว่ะ
เออ
เออ
เป็นจีเดเจ
ดีดีจ้า
เจ
คือเป็นแต่งแล้วประสบความสำเร็จในการร้องโชว์ตรงนี้ก็เลยว่า
เออ ได้ได้ได้เออเป็นเป็นฟังก่อนนอน
ฉะนั้นว่าที่เคยร้องไปก็คือมีเนื้อแล้วก็คือรื้อออกแล้วให้ไปจ้าเจ้าจ้าเจ้ากันไป
เราก็อัดใหม่อัดใหม่หมดเลยเป็นอัลบั้มคล้ายๆอัลบั้มประสานเสียงเบาๆ
จะง่ายกับคนฟังนะคะ
เออ
อืม
อ่าไม่ต้องจำเนื้อเพลงอ่
เอ
อ่า
าจัด
เออ
อ
เจ้าจัดเจ้ากันไป
เจเจเจ
เออสุขสบายสุขสบายไม่ต้องท่องเนื้อเออดีเลิศและและและอย่างนี้อย่างนี้อีกเพลงขอเพลงอีก
เออ ถูกนะครับ อืม เพลงอะไร
ขอเพลงอีกว่าขอเพลงคริสต์มาสภาษาฝรั่งเศส
อืม
หืม
ได้เหรอมีไหม
ร้องยังไงเนี่ย
ไม่มีเหรอ เหมือนเขาเป็นสาวเชียงใหม่อะเนี่ยละอ่อนเชียงใหม่นางว่าอย่างนี้ว่ะ ส่งกำลังใจมาให้จากขอนแก่นด้วยนะครับนี
ขอบคุณเจ้
อืม
่เอ
า
ออาขาหนูขอรูปกับลายเซ็น <laughs> พี่นิวพี่จิ๋วหน่อย โอ้ยก็ไปขอไปทาง
ใช่
เอ่อเอาเว็บเราก็ได้
เออ
เออ
อ่า เอ็นเจแฟนคลับ
ขอไปนี่
แฟนคลับ .com
ดอท คอมค่ะ
อ๋อเหรอแค่เนี้ยเหรอ
อืมง่าย
ค่
ค่ะ
เอ็น เจแฟนคลับ
ะ
ดอท คอม
.com ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วก็มีอยากรู้ว่าหนูไปเล่นที่ไหนมีงานที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยในนั้น
ๆอืม
มี
มีบอกไว้
มีค่ะ
มีบอกค่ะ
สามารถตามไปให้
อืม
อยากได้ลายเซ็นก็ลงชื่อไว้ที่อยู่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราส่งไป
กำลังใจได้ เหรอ
อืม
ให้
โอ้ดีดีนะ
ใจดี
ใจดีอย่างนี้
เออ เออดีจริงดีจริง
อ่ะหลายคนอยากรู้เรื่อง เอ็ม วี เพราะเห็น
เออ
teaser กันเห็นตัวอย่างกันไปแล้วจะมีคุณก้อยรัชวิน
ค่ะ
ใช
ค่ะ
มารับ่ทเป็นผู้หญิงที่ถูกความเหงากระหน่ำซัดเข้ามาในตัวเองตลอด
อืมเหรอ
รวมถึงพระเอกคือคุณเป๊ก นี่ไงเนี่ยภาพ
อ๋อ
on air อยู่ทาง Green Channel นะครับ
อ๋อ
ทำไมต้องเป็นเป๊กเล่นครับ